สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบที่เคารพรักทุกๆ ท่านครับ สุผู้สุคนเด้อ พี่น้องทั้งใกล้ พี่น้องทั้งไกล ต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ มาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับ กับบ่าวแดก ทางช่องยูทูบบ่าวแดก Channel เด้อพี่น้องเด้อ ทางแฟนเพจก็มีเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแดกพาชิมพากินเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดก็ เดี๋ยวสิแก้ไขก่อนพี่น้อง ผู้ใดเอิ้นว่าบ่าวแดง บ่าวแดง บ่แม่นบ่าวแดงเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแดก กอไก่อย่างเดียวแล้วครับ ดอแอกอแดกอย่างเดียวนะพี่น้องเนาะ มาพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแดกสิพามากินไส้ตันพี่น้อง ไส้ตัน ไส้ตันแล้วเนาะนี่เนาะ เขาเอิ้นเนาะ ไส้ตันสี่ห้าอันพี่น้อง มากินกับแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดก แม่บ้านตำให้ครับ มื้อนี้สิแก้มือว่าซั่นว่ามื้อนั้นมันเค็มโพด นัวลึก นัวลึก มื้อเพิ่นว่ามื้อนั้น ผักเขาก็มีสลัดคอสบ่ สลัดคอสบ่พี่น้อง เอิ้นหยังกันนี่ กับบักหมากหยังม่วงๆ นี่แหละพี่น้อง กะหล่ำม่วงเนาะ กับหมากสะตอ กับบักแตงหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ กับผักอันนี้ มาพี่น้องมา โอ้ย ก่อนอื่นก็เข้าพรรษาลาพระเจ้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแดก หยังล่ะ เพิ่นว่าบ่กินแล้วเด้อครับ บ่ดาดน้ำยาเด้อครับ น้ำยาเติมน้ำยาบ่เติมแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สิเข้าพรรษา แต่ว่าจักสิได้จักมื้อก็บ่รู้ สิลองเบิ่งครับ สิพยายามให้ได้หลายที่สุดมื้อนะครับพี่น้องเด้อ คนเคยกินเคยอยากก็สิลองเบิ่งพี่น้อง เอ้า มาพี่น้องลองเบิ่งกันเพิ่นเนี่ย เพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดนำเพิ่นได้ไป ลองสู้เบิ่ง มาพี่น้อง มาบัดนี้ โอ้ย มื้อใดก็สิว่าจวดเนาะ ว่าสิว่าเติมน้ำยาก็ลืมเลยพี่น้อง บ่ได้เติมเลยพี่น้องเด้อ มาพี่น้องกินข้าวครับ แต่ว่าข้าวมื้อนี้น้อยหน่อยพี่น้อง แต่ว่าก็พอดีกินนะ ข้าวแลงนำกัน มาค่ำเลยพี่น้องมื้อนี้มา คำแรกก็จ้ำคือเก่าล่ะครับ สไตล์บ่าวแดกก็จ้ำก่อน แจ่วมื้อนี้แซ่บ แต่ว่าเผ็ด เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 กินจั่งใดล่ะบาดนี้ ของสิล่ะพี่น้องเนาะ แจ่วพี่น้อง เผ็ดมื้อนี้ สุดยอดคือเก่า แซ่บเลยพี่น้อง ไส้ตัน เนี่ยเขาเอิ้นไส้ตันคือไส้อ่อนคือไส้ คักๆ พี่น้อง แจ่วก็แซ่บ แต่ว่าเผ็ดหน่อยนึง คักพี่น้อง ไส้ตัน ว่าสิยำก็บ่ยำหรอกครับ เสียเวลากินเลย แจ่วผมบ่ใส่ผักเนาะ ผักเบิดแล้ววะ กรุบดี เรามีเครื่องทุ่นแรงด้วยวันนี้พี่น้อง เตรียมพร้อมมา <coughs> แต่ครั้งก่อนๆ มันก็เพิ่งเฮ็ดเพิ่งสร้างเพิ่งทำเนาะพี่น้อง แล้วมันสิไปเรียนรู้ไปทีละน้อยทีละน้อยดอกพี่น้อง เฮาขาดเหลือหยังบกพร่องตรงใดก็สิปรับปรุงแก้ไขเอาเนาะพี่น้องเนาะ ทุกผู้ทุกคนบ่เพอร์เฟกต์เบิดทุกคนดอก อยู่หม่องเก่าเด้อพี่น้องเด้อ กำลังกำลังวัดบ้านบ่าวแดกพี่น้อง วัดบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง มีกับศาลา ศาลาไม้ฮ้างๆ เลยพี่น้อง ว่าเพิ่นว่าอยากบูรณะอยู่ครับ หาเงินหาคำบูรณะอยู่ แต่ว่ามันบ่มีเงิน ก็อยากเฮ็ดใหม่อยู่พี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่า ฝากฝังบ่าวแดกว่า คันมีผู้ใดมีจิตศรัทธาก็อยากอนุโมทนาบุญ อยากเฮ็ดหอระฆังพี่น้อง ปีใหม่เพิ่นว่าอยากวางศิลาฤกษ์ วางหยังเขาเอิ้น วางศิลาฤกษ์ไว้พี่น้อง บ้านบ่าวแดกอยากได้หอระฆังพี่น้อง บ่าวแดกก็อยากได้คือกันแหละครับ จั่งว่าอยากบอกพี่บอกบุญพี่น้อง ผู้ใดมีจิตศรัทธาก็อยากให้ว่านะครับ อันนี้ก็คือ ย้านมันผิดกฎ ผิดกฎยูทูบก็บ่รู้นะครับ แต่ว่าก็อยาก ผู้ใดมีจิตใจศรัทธาก็คือว่านะพี่น้องเด้อ ตามคือว่านะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องสติกเกอร์บ่าวแดก โอ้ย บ่ได้เอามาเบิ่งเว้ย สติกเกอร์แม่ โอ้ย อยากได้กับติดรถติดลากับติดต่อมาหาบ่าวแดกได้เพิ่นเด้อ สติกเกอร์ งามๆ เด้อสติกเกอร์ แล้วก็เสื้อ เสื้อก็สีดำอย่างเดียวพี่น้อง สีแดงรอบ่ไหวแล้ว มันโดน เพิ่นว่ามันของขาดตลาด มีแต่สีดำ เฮ็ดใหม่ โลโก้เฮ็ดใหม่นะครับ งามกว่าเก่าครับพี่น้อง เอ้า ลุย ได้บอกเลยพี่น้องเนาะ แต่สติกเกอร์ก็มีกติกาอยู่ครับ ผมซื้อเฮ็ดบ่แพงดอก บ่แพง เอาเป็นไงครับ มาพี่น้อง มากินต่อเฮา สติกเกอร์กินลืม พี่น้องกำลังแซ่บเลย แต่ว่าก็ขายของก่อน เอ้า ลืมบอกไปอีกซะบัดนี้ เอ้า บอกมันจบไปโลดทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแดกนำแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดการทำเนาะพี่น้องเนาะ กดซับสไครบ์กดกระดิ่งให้บ่าวแดกนำเด้อพี่น้องเด้อ ทางแฟนเพจก็มีเนาะพี่น้องเนาะ มา ลุยต่อบาดนี้ บาดโธ่พี่น้อง แซ่บๆ อันตรงนี้มันพี่น้อง มันกรุบๆ ดีซะ เอ้ย อธิบายจั่งใดบ่พี่น้อง คือลองมากินเบิ่ง ค่ำมา แจ้งมา รถไถก็เข้าบ้านเข้าซองพี่น้องเอ้ย อาจจะเสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัย เอฟซีรถไถต้องจอดบ้านผมซุมื้อครับ เพราะว่าต้องผ่าน โอ้ มื้อนี้บ่จอดพี่น้อง ผมบ่ว่างมื้อนี้ ธรรมดาต้องจอดเติมน้ำยาก่อนจั่งเข้าบ้านเนาะ บ้านบ่าวแดกจะอยู่ติดข้างทาง ติดทางท่งทางท่าพี่น้อง รถไถเพิ่นจะมาจอดแล้วเพิ่นก็สิเติมน้ำยา พากันเติมน้ำยาแล้วก็พากันเข้าบ้าน ถอนซะก่อน แม่นภาษาบ้านเฮาก็ถอนแหละพี่น้อง เอ้า ถอนซะก่อนจั่งเมือ แซ่บพี่น้อง ยำก็แซ่บ ใส่อันนี้นี่ แต่ว่าบ่าวแดกว่ามันนานได้กินโพด อันอย่างมันค่ำพี่น้อง ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว 4 โมง 5 โมงแลงแล้ว หมากสะตอก็แซ่บ แจ่วกินไปกินมาก็พอดีเลยพี่น้อง บ่เผ็ด บ่เผ็ดปานใด ตอนซิมน่ะ ผมบ่ได้กินข้าวอยู่ มันไวท้องบ่ ค่ำมารถหลายๆ พี่น้อง มอไซค์แล่นบึนๆ อยู่ ผักหยังพี่น้อง มันกรอบดีเลย เต็มปากเต็มคำพี่น้อง โอ้ย ครับ วันนี้เดี๋ยวตรงนี้ครับ เป็นตรงนี้ก็กึด บ่เบิด เช่นเคย บ่เบิด แต่ว่าก็เกือบเบิดทุกเทื่อแหละครับพี่น้อง บ่าวแดกกิน บ่เบิดทุกเทื่อ แต่ว่าก็เกือบเบิดทุกเทื่อ ของมันอิ่มเนาะพี่น้องเนาะ มันจะฝืน พอ เข้า อันก็พอ อิ่ม เอามาคลิปเดียวบ่กินจักเทื่อบักแตง โอ้ยน่ะ เข้าท่าตัวล่ะ พอ พอ นกเขาไหม บ่ไปคือครับพี่น้อง ยังสองตอน <coughs> จะกินรอบมิดไนท์ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> สุดยอด <coughs> เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ หันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสม ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ฮักกันแพงกันคือเก่าล่ะครับ อย่าถิ่มอย่าปา อย่าละอย่าล้างกันคือเก่าล่ะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวแดกก็สิขอตัวลาไปก่อน มื้ออื่นมื้อสิเฮ็ดหยังสู่กินก็ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มีคือเก่าล่ะครับ กินได้ทุกมื้อ กินข้าวกินน้ำเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อิ่มพี่น้อง